ตัวอย่างของอ้อยของไร่โชคจำปาครับ นี่ตัวอย่างครับ แต่ละมัดครับ ดูความยาว นี่ ดูนี่ ดูนะครับ ตัวอย่าง ดูความสูงของอ้อยที่กำลังตัด ใหญ่และก็ยาว แม่จอยเจ้าชูมือขึ้นสูงๆ ดู ยกมือขึ้นสูงๆ ดู เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ขนาดคนสูงๆ นะครับนี่
ลึกแหละค่ะ โทษนะคะ
ใหญ่ยาว ไร่โชคจำปา ตัวอย่างอ้อยสวยนะครับ อ้อยสะอาดครับ ไม่มีใบ